คุณผู้ชมคะ หากเราพูดถึงผลไม้เบาๆ แต่รสชาติไม่เบา แถมราคาดีเมื่อแปรรูปเนี่ย คุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยเลยละกันค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงเบาค่ะ โอ้โห แค่เห็นก็เปรี้ยวจี๊ดน้ำลายสอแล้วนะคะ อีฟว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนที่มีความรู้ในเรื่องของมะม่วงเบากันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลยไปเลย เมื่อพูดถึงแหล่งกำเนิดมะม่วงเบา ต้องนึกถึงจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ เพราะมะม่วงเบาของที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความกรอบ อร่อย มีชื่อเสียงโด่งดัง จนกลายเป็นที่นิยม ไม่ใช่แค่ในภาคใต้เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงภูมิภาคอื่นๆ และในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ มะม่วงเบาเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นเมืองภาคใต้ของประเทศไทย ที่นิยมปลูกและรับประทานกันในท้องถิ่นมาแต่โบราณอัตลักษณ์เด่นคือจะมีผลขนาดเท่าไข่ไก่ ผลดิบมีรสชาติเปรี้ยว ผลสุกจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน รับประทานกันได้ทั้งเปลือก นิยมรับประทานเป็นผลสด และสามารถแปรรูปได้หลากหลายชนิดค่ะ มะม่วงเบานั้นมีสรรพคุณเป็นยา สามารถแก้วินเวียนศีรษะ เลือดออกตามไรฟัน และขับปัสสาวะได้ ส่วนแหล่งที่นิยมปลูกมากที่สุดซึ่งมีพื้นที่ปลูกกว่า สองพัน ไร่ และถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ก็คือมะม่วงเบาอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ พี่ประทีปคะสวนมะม่วงที่นี่เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วอะคะ
สวนที่นี่ ตรงนี้แปลงนี้ประมาณเกือบเจ็ดสิบปี
ค่ะ อืม
แล้วมันจะมีแปลงย่อยไปอีกประมาณมีตั้งแต่ห้าถึงสิบปีแล้วก็มันจะตามขนาดของแปลงแล้วก็ระยะการปลูก
ค่ะ
มันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันแต่มะม่วงเบาร้อยปีก็มีแต่
อืม ค่ะ
สรุปว่าปริมาณ ที่มีมากก็คือห้าสิบกว่าปีขึ้นไป
อ
ที่ปลูกอยู่ตอนืนี้
ม มีทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ในอำเภอสิงหนครเกือบ สองพัน ไร่
อ๋อ
แต่ที่พี่ดูแลอยู่ในกลุ่มก็ประมาณร้อยกว่าไร่
แอบสงสัยนิดนึงค่ะทำไมถึงเรียกว่ามะม่วงเบาอะคะ
อ่ะให้ตายว่ามีกี่คำตอบ
หนูว่านะน่าจะน้ำหนักเบาหนึ่งละ
ใช่ต่อลูกนะแต่ถ้าต่อช่อมันมันก็หนักแล้วก็มันจะเป็นทั้งปีมันไม่ได้มีเป็นว่าฤดูของมัน
ใช่ไหมคะ อืม
มันจะออกทั้งปีนี่คือคำว่าเบา
ค่ะ
แล้วแล้วปริมาณต่อช่อก็หลายลูกหนึ่งกิโลก็ยี่สิบกว่าลูกที่เอาผลผลิตไปแปรรูปได้
อ๋อ คนใต้นิยมทานมะม่วงเบาเยอะไหมคะทุกวันนี้
เยอะส่วนมากเขาจะใช้ยำแล้วก็กับแช่อิ่มแต่ตอนนี้มันก็มีหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาทั้งน้ำมะม่วงมะม่วงปั่นอะไรก็มีขึ้นมาเยอะ
อืมถามถึงราคาค่ะ ราคาทุกวันนี้กับเมื่อก่อนนี่ต่างกันไหมคะ
ต่างกันเมื่อก่อนไม่มี
อา
คือพูดว่าไม่มีราคาไม่ได้เพราะคือพูดว่าราคาถูกดีกว่าเพราะเพราะยังไม่โด่งดังไม่ลูกค้าบอกว่ามันมันไม่แตกต่างแต่พอเราสร้างจุดแตกต่างจุดขายได้ราคาของมะม่วงสิงหนครจะถูกกว่ามะม่วงที่อื่น
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ตลาดไปทั่วประเทศ
ค่ะ
ไปถึงลาวแล้วครับตอนนี้แต่จีนเราไม่เราออเดอร์ไม่พอจะส่ง
พูดถึงอัตลักษณ์ดีกว่า อัตลักษณ์ของมะม่วงเบาที่เนี่ยค่ะ คืออะไรคะที่เป็นจุดเด่นที่สุดเลย
มันจะมีเปลือกบางลูกไม่โตแล้วก็จะมีติ่งนิดนึงและถ้าป่าจะมีกลิ่นหอม
ค่ะ
และไม่เปรี้ยวจัดลูกค้าประจำเขาจะแยกรู้เลยว่าอันไหนของสงขลาอันไหนของสิงหนครอันไหนของจังหวัดอื่น
อืมใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นี่คือแค่เห็นมะม่วงก็รู้แล้วนะคะ
เขาเขา รู้เลยแค่เห็นผล
ว่ามะม่วงอันเนี้ยเป็นของสิงหนคร
ครับผม
มาที่นี่ทั้งทีแล้วค่ะ อยากจะเดินเก็บมะม่วงสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมะม่วงเบาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนๆมาที่นี่แล้วนะคะ ขอชิมได้ไหมเอ่ย
ได้เลยครับผม
อ
กรอบืไหม
มกรอบมากค่ะ เปรี้ยว
แต่แต่ไม่มากใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่เพราะว่ามีมีเปลือก
มีเปลือก
อืม ต่อไป
แบบมีน้ำจิ้มดู
น้ำจิ้มบ้าง อืม
อร่อยไหม
อันนี้กลมกล่อมเลยค่ะ ไม่เปรี้ยวเลย เพราะว่าผสมผสานกับน้ำจิ้มลงตัวมาก หลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมะม่วงเบาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทำอะไรต่อคะลุงประทีป
ก็จะส่งไปแปรรูปในกลุ่มแปรรูปของมะม่วงเบาของป้าติ้วแมงโก้
ค่ะที่นี่เนี่ยมีการแปรรูปอะไรบ้างอะคะ
ก็ ตอนนี้ก็มีแปรรูปมะม่วงค่ะมีมีทั้งมะม่วงเบาแล้วก็มะม่วงพิมเสนที่ที่กลุ่มทำอยู่ค่ะ
อืม ข้างหลังนี่เป็นมะม่วงแช่อิ่มใช่ไหมคะถ้าเกิดเดา
แช่อิ่มนี่แหละค่ะทำแช่อิ่ม
ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะแม่
ขั้นตอนการทำก็เก็บผลสดแล้วก็เอามาปาดแล้วก็เอามาปอกของเราสัญลักษณ์ก็คือผ่าครึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ดองทั้งลูกนะคะต้องครึ่งแต่แต่บางที่เขาก็ทำเป็นเป็นเสี้ยวแต่ของเราไม่ไม่เอาเป็นเสี้ยวค่ะเราเอาแค่ครึ่งเมื่อก่อนก็ไม่มีใครรู้จักเราแต่ตอนนี้รู้จักเยอะขึ้นค่ะ
เยอะขึ้น
ก็ลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ
และนี่ก็คือมะม่วงแช่อิ่มตราป้าติ้วแมงโก้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอลองชิมดีกว่า มาเลยอ่า อืม อร่อยมากค่ะ เปรี้ยว กรอบ อร่อยมากอร่อยหน่อยค่ะ
หวานนิดหน่อย อ่าหวานนิดหน่อย
อร่อยมากค่ะ ขออีกคำหนึ่งค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะมะม่วงแช่อิ่มตราป้าติ้วแมงโก้เนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ คุณผู้ชมท่านใดแวะเวียนมาที่นี่นะคะ ก็สามารถมาซื้อได้เลยมะม่วงแช่อิ่มมีหลายอย่างเลยนะคะป้าติ้วมีอะไรอยากจะบอก
มีตลอดปีค่ะ
อ่า
มะม่วงเรามีตลอดปีถึงแม้จะถูกจะแพงยังไงก็ก็มีตลอด
อ
มีให้ตลอืดค่ะ
มอร่อยจริงๆค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่ามะม่วงเบาสิงหนครจังหวัดสงขลานั้น อร่อยจริงๆค่ะ ทั้งหอมและกรอบ ยิ่งเมื่อแปรรูปเป็นมะม่วงเบาแช่อิ่ม ได้เติมน้ำเชื่อม น้ำแข็งเย็นๆสักหน่อย อร่อยสุดๆเลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ มะม่วงเบานี้เป็นผลไม้พื้นเมืองทางใต้ แต่เดิมราคาก็ถูก ได้รับความนิยมเฉพาะถิ่น แต่เมื่อได้องค์ความรู้ดีๆ เข้ามาช่วยสนับสนุน ผลไม้ราคาถูกในอดีต จึงกลายเป็นมะม่วงเบาที่ราคาไม่เบาอย่างปัจจุบันเลยค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการปลูกมะม่วงเบาอย่างไงบ้างคะ
ครับสำหรับมะม่วงเบาของสิงหนครเนี่ยทางกรมส่งเสริมเกษตร ได้กำหนดเป็นพืชอัตลักษณ์ ของภาคใต้มอบหมายทางสมาเกษตรอำเภอสิงหนครนะครับได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของคงพื้นที่ปลูกไว้เพราะว่าเนื่องจากว่ามะม่วงเบาเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่อายุมันจะมากแล้วนะครับที่ปลูกมาปลูกมาดั้งเดิมบางท่านก็เป็นห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็คงพื้นที่ไว้แล้วก็แล้วก็เพิ่มพื้นที่ปลูกให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ทั้งราคาทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมะม่วงเบานี่เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่นิยมของตลาดปรับปรุงคุณภาพตั้งแต่ในเรื่องของเกษตรกรต้องได้รับการอบรมในเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
เจ พี อะไรต่างๆแบบนี้ครับต้องทำแบบปลอดสารพิษ
ค่ะ
ได้ร่วมกับกลุ่มวิชาการนะครับมาให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะครับปรึกษากลุ่มวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะ
มาให้คำแนะนำในเรื่องของการทำ
อืม
เจ พี ต่างๆส่งเสริมกันในเรื่องของแปรรูปแปรรูปหลายชนิดแต่ว่าที่นิยมอยู่ก็มะม่วงแช่อิ่มจากราคาที่สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบแนวทางอีกแนวทางหนึ่งก็จะต่อยอดไปในเรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยวเกษตร
ค่ะ อืม ถามถึงอัตลักษณ์ค่ะที่โดดเด่นของมะม่วงสิงหานครมะม่วงเบาเนี่ยคืออะไรอะคะ
มะม่วงเบาจริงๆมันมีทั่วทั่วภาคใต้นะครับแต่ว่าของสิงหนครนี่ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดอัตลักษณ์ของเขาที่เด่นๆจริงๆก็ผลจะแบนเล็กในเรื่องของรสชาติมันจะออกแนวเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดแบบกลมๆแล้วก็มีมีความหอมในตัว
สำหรับมะม่วงเบาที่นี่ค่ะมีการดำเนินการในเรื่องของการจดทะเบียน จี ไอ บ้างไหมคะ
ตอนนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วมกับกลุ่มเกษตรกรนะครับดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับคือจะขอจดเป็นสินค้า จี ไอ
อืม
นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อ๋อใกล้ละ
แล้วก็ต่อไปอาจจะได้ยินว่ามะม่วงสิงหนครเนี่ยได้รับการจด
ค่ะ
จี ไอ น่าจะแน่นอนนะ
คุณผู้ชมคะอยากบอกว่ามะม่วงเบาค่ะ คือสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนของดีอีกหนึ่งชนิด ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดค่ะ หากใครแวะเวียนมาที่จังหวัดสงขลานะคะ อิฟขอแนะนำเลยค่ะว่าให้มาชิมมะม่วงเบาพันธุ์แท้สิงหนครค่ะ รับรองว่ารสชาติเนี่ยเปรี้ยว หอม มันกรอบอร่อยนะคะ ติดอกติดใจเหมือนอุบอิบแน่นอนค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาชิมมะม่วงเบานะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็นม่วงที่เป็นความต้องการของตลาดนะครับ ถ้าท่านที่อยากจะมาชมถึงสวนจริงๆก็ เรียนเชิญนะครับที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ